ในส่วนของโครงการ บูรณาการประชารัฐร่วมใจ พัฒนาวิสาหกิจและเศรษฐกิจชุมชนสู่ Digital Market ในระดับสากลนั้นเนี่ยโดยที่เป็นโครงการที่คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนั้นเนี่ยนะคะเรามุ่งหวังว่าในวัตถุประสงค์ของโครงการนั้นเนี่ยเราจะ ช่วยในการพัฒนาผู้ประกอบการเนี่ยให้สามารถที่จะเป็นผู้ประกอบการในยุคดิจิทัลได้โดยเราเน้นว่าเราสามารถที่จะทำให้ผู้ประกอบการนั้นสามารถที่จะ ใช้ช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ยนะออนไลน์นะนอกจากจะมีออฟไลน์แล้วก็เน้นในเรื่องของการใช้ออนไลน์โดยการเราเน้นการพัฒนาทางด้านของการใช้โซเชียลมีเดียนะไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ไม่ว่าการทำแอปพลิเคชันต่างๆซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามั่นใจว่าโครงการเหล่านี้เนี่ยจะสามารถที่จะ ช่วยทำให้ผู้ประกอบการทั้งทำให้ในชุมชนในเรื่องของการท่องเที่ยวการจำหน่ายผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยสามารถที่จะ มียอดการจัดจำหน่ายได้เพิ่มมากขึ้นรวมทั้งถึงการท่องเที่ยวนะนอกจากนั้นในขณะเดียวกันนะการที่จะได้ลูกค้าหรือการที่จะมีคนมาเที่ยวเยอะนั้นอีกช่องทางหนึ่งก็คงการเป็นที่เราจะมุ่งในการพัฒนาเว็บไซต์ให้กับทางด้านของผู้ประกอบการแล้วก็ชุมชนนะเพื่อทำให้แข่งขันได้เป็นอย่างดีนะคะซึ่งในโครงการนี้เนี่ยนะคะเราเองก็มุ่งหวังนะคะว่า ประโยชน์ที่จะได้กับชุมชนที่เราเข้าไปมีส่วนร่วมนั้นเนี่ยเราก็ถือว่าการพัฒนาให้กับผู้ประกอบการให้ตอบโจทย์ในยุคของ Digital Transformation นั้นเนี่ยจะช่วยทำให้ผู้ประกอบการนั้นสามารถที่จะใช้แอปพลิเคชัน สามารถที่จะใช้โซเชียลมีเดียในการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้มากขึ้นนะคะ รวมทั้งก็เป็นการเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่ายให้กับตัวผู้ประกอบการ รวมทั้งเรื่องของการช่วยในการบริหารต้นทุนได้นะคะได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะก็ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เรามองว่าถ้าเมื่อไหร่ชุมชนเข้มแข็งนะโดยสามารถที่จะใช้ สื่อโซเชียลต่างๆได้เนี่ยเราก็จะมองว่าชุมชนนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ช่วยขับเคลื่อนประเทศในระดับชุมชนนะในระดับประเทศแล้วก็ไปสู่ในระดับนานาชาติ ดังนั้นเราก็มั่นใจนะคะว่าโครงการนี้จะเป็นประโยชน์กับ ชุมชนแล้วก็ในระดับประเทศนะก็ขอให้ทุกคนได้รับประโยชน์จากในโครงการนี้ด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม สวัสดีครับผมดรกฤษดาเชียนวัฒนสุขครับเป็นรองผู้จัดการโครงการ สำหรับโครงการของเรานั้นจะแบ่งกิจกรรมหลักออกเป็นสามกิจกรรมครับโดยกิจกรรมแรกนั่นคือกิจกรรมนำร่องพัฒนาองค์ความรู้นะครับของห่วงโซ่อุปทาน ของธุรกิจในโลกการค้าแบบ Digital Market นะครับซึ่งจะเริ่มต้นตั้งแต่การสำรวจนะครับตลาดทั้งสี่ตลาดนะครับแล้วลงไปให้องค์ความรู้นะครับเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจนะครับในรูปแบบนะครับผ่านช่องทางสื่อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Facebook ไลน์ App หรือเว็บไซต์นะครับนอกจากนี้เรายังเสริมนะครับเกี่ยวกับช่องทางการขายผ่าน Alibaba นะครับนอกจากนี้ยังรวมถึงแอปพลิเคชันที่ช่วยสนับสนุนและส่งเสริมการขายนะครับเพื่อยกระดับยอดขายให้เพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับในกิจกรรมที่สองนะครับเราจะดำเนินการนะครับเข้ามาพัฒนาฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นะครับสำสำหรับการเป็นตลาด Digital Market นะครับของวิสาหกิจและเศรษฐกิจชุมชนนะครับโดยเราจะทำฐานข้อมูลมาตรฐานนะครับเพื่อสนับสนุนการค้าแบบ Digital Market สำหรับตลาดทั้งสี่ตลาดในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับซึ่งสิ่งที่เราทำนี้จะเป็นการสนับสนุนนะครับแล้วก็เชื่อมโยงข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวสินค้าสินค้าพื้นเมืองเครื่องจักสานสินค้าที่เป็นที่นิยมในแต่ละตลาดนะครับให้มีโอกาสนะครับออกไปสู่ตลาดในระดับสากลนะครับ สำหรับในกิจกรรมที่สามนะครับเราจะพัฒนาต่อยอดไปสู่โมเดลการขับเคลื่อนวิสาหกิจและเศรษฐกิจชุมชนฐานรากนะครับสู่ Digital Market ซึ่งจะผลักดันนะครับให้ผู้ประกอบการค้าทั้งหมดเนี่ยเข้าไปสู่ตลาดในรูปแบบของ อีคอมเมิร์ซแบบเต็มรูปแบบนะครับซึ่งเราจะรวมทั้งนักวิชาการนะครับผู้บริหารภาครัฐที่เกี่ยวข้องผู้บริหารตลาดผู้ประกอบการในตลาดนะครับเพื่อจะบูรณาการเชื่อมโยงทั้งสามกิจกรรมนี้นะครับเข้าด้วยกันนะครับแล้วก็จะทำให้เกิดการผลักดันนะครับ การส่งข้อมูลข่าวสารนะครับที่เป็นฐานข้อมูลสำคัญที่เกี่ยวกับการค้าใน ตลาดในรูปแบบดิจิตอลนี้นะครับไปสู่ช่องทางอื่นไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของหน่วยงานอื่นเว็บไซต์ของหน่วยราชการอื่นนะครับเพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงกันมากขึ้น คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้จะช่วยยกระดับเศรษฐกิจชุมชน เศรษฐกิจการค้าตั้งแต่ระดับฐานรากสู่ระดับสากล โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ประกอบการตลาดในจังหวัดฉะเชิงเทรา ขอบคุณครับ